สวัสดีจ้า วันนี้พอมีเวลา เรามาพาลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนกันจ้า เราจะมาทำแชมพูใช้เองนะคะ ที่เห็นนี้จะเป็น เอ็ม แปดพัน จ้า สารช่วยไว้ทำแชมพูจ้ะ อันนี้หัวน้ำหอมจ้ะ หัวน้ำหอมกับลาโนลีนช่วยให้ผมนุ่มจ้ะ อันนี้คือผงฟองนะคะ นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งจ้ะ รายละเอียดก็จะขึ้นเป็นตัวหนังสือให้ดูอยู่นะคะเนี่ย อันนี้ เค ดี จะช่วยให้เพิ่มความหนืดจ้า รายละเอียดอยู่ในตัวหนังสืออ่านได้นะคะ บางทีก็ <laughs> บรรยายไม่ทัน <laughs> ที่เห็นไกลๆก็จะเป็นน้ำมะกรูดกับน้ำเปล่าจ้ะ น้ำมะกรูดกับน้ำเปล่า น้ำ น้ำมะกรูดเราจะต้มไว้แล้วแล้วกรองเอาแต่ กรองเอาแต่เนื้อล้วนๆจ้ะ นี่จ้ะ ส่วนผสมทั้งหมดเราก็จะสั่งมาจากแอปต่างๆนะคะ เรามาเดี๋ยวเราจะเริ่มทำกันเลยจ้ะ อันนี้ถ่ายให้ดูส่วนผสมทั้งหมดก่อนนะคะ นี่จ้า เทส่วนผสมทั้งหมดลงไปจ้ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน ค่อยๆทยทยอยเทลงไปนะคะ แล้วก็น้ำก็ค่อยๆทยอยเทเหมือนกันจ้ะ ทุกอย่างก็คือ ค่อยๆทยอยเทกวนจนให้เข้าหนืดแล้วค่อยเทลงไปเรื่อยๆจ้ะ ทั้งหมดนี่เราจะใช้น้ำเปล่าสองลิตรนะคะ ใช้น้ำเปล่าสองลิตร แล้วก็น้ำมะกรูด น้ำมะกรูดนี่ลิตรครึ่ง อันนี้จะเป็นผงฟองนะคะ ผงผงฟองเราจะละลายน้ำก่อน ไม่งั้นจะเป็นก้อนจ้ะ คือทุกอย่างเราต้องละลายน้ำก่อนจ้ะ ต้อง อันนี้หัวน้ำหอมเราจะใส่ก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้จ้า แต่ส่วนตัวชอบกลิ่นมะกรูดค่ะ ก็เลยไม่ได้ใส่หัวน้ำหอมนะคะ ตามชอบค่ะ แล้วแต่คนชอบจ้ะ เมื่อทุกอย่างเข้ากันแล้ว กวนทุกอย่างเข้ากันแล้วพร้อมความเข้มข้น เสร็จแล้วก็รอให้ฟองขยุบค่ะ เดี๋ยวเราจะเติมอัญชันเข้าไปนะคะ เนี่ยจ้ะ น้ำอัญชันนี้เรามาต้ม มาต้มให้เขาออกสีแล้วก็ ใส่เยอะก็สีข้นดีจ้ะ บาง บางที่เขาใส่น้อยๆเนาะ ทางนี้มี มีของตัวเองเลยใส่เยอะ <laughs> เพิ่ม เพิ่มสีสันดีจ้ะ นั่นแหละ ต้มเสร็จแล้วก็มากรองเอาแต่น้ำแล้วก็มาผสมกับน้ำ น้ำ น้ำแชมพูมะกรูดที่เรากวนไว้แล้วจ้ะ แค่นี้เราก็จะได้แชมพูมะกรูดอัญชันอันสวยงามจ้ะ ใช้กันอย่างจุกๆเลยจ้า ลดค่าใช้จ่ายไปอีกจ้า